สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทย ของทางช่องเลขพาเฮงจะให้ แนวทางเป็นชุด 24 ประตูนะครับ พร้อมด้วยชุดสรุปนะครับ เรามาดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ของงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ ผลออก 6 ตัวนะครับ 8 3 7 7 0 6 1 6 นะครับ 706 กับ 16 ให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 8 กับ 5 นะครับ เด่นรูดวิ่งไม่เข้านะครับ แต่ในชุด 24 ประตูหลัก 6 นะครับ มี 16 กับ 06 นะครับ มาทางบนข้างล่างนะครับ เด่นบน 3 หลักนะครับ เข้าไปที่หลัก 0 นะครับ เด่นล่างหลุดนะครับ แล้วก็ชุดสรุปนะครับแต่สรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ สรุปให้แอดให้เด่นรูดวิ่งที่ 8 5 7 นะครับ เด่นรูดวิ่งไม่เข้านะครับ ชุดสรุปที่แอดตัดให้ไม่เข้านะครับ แนวทางเลขฝันก็หลุดนะครับ ในวันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ในชุด 24 ประตูนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี 9 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลัก 9 ก็จะมี 96 97 98 93 94 95 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หลัก 0 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด เลือกหลักเราชอบนะครับ ถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ศูนย์ก็จะมี 06 07 08 03 04 05 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหนึ่งนะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ หนึ่งก็จะมี 16 17 18 13 14 15 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หลักสองนะครับ แนวทางชุดสรุป พร้อมด้วยแนวทางเลขฝันจะสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ ขอไปนะครับ รอบที่ผ่านมา ชุดสรุปหลุดนะครับ แนวทางเลขฝันก็หลุด แต่ในตารางชุด 24 ประตู ก็ยังเข้าอยู่นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี 4 หลักนะครับ มีหลัก 9 หลัก 0 หลัก 1 หลัก 2 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ รูดวิ่งคิดคำนวณจากสถิติย้อนหลังและกำลังวันนะครับ ให้เด่นรูดวิ่งไปที่ หลัก 2 กับหลัก 7 นะครับ หลัก 2 ก็จะมี 26 27 28 23 24 25 นะครับ หลัก 7 ก็จะมี 97 07 17 27 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวเด่นบน 3 หลักนะครับ รอบที่ผ่านมากลับมาเข้านะครับ เด่นบน 3 หลัก เข้าไปที่หลัก 0 นะครับรอบที่ผ่านมา เด่นบน 3 หลักก็จะมี หลัก 0 หลัก 3 หลัก 4 นะครับ หลัก 0 ก็จะมี 06 07 08 03 04 05 นะครับ หลัก 3 ก็จะมี 93 03 13 23 นะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ไปก็จะเป็น เด่นล่าง 3 หลักนะครับ ล่าง 3 หลักก็จะมีหลัก 4 หลัก 3 หลัก 1 นะครับ จะมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ 2 ชุดนะครับ หลัก 3 กับหลัก 4 ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น แนวทางชุดสรุปเนี่ยสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน 3 ตัวก็จะมี 924 426 371 979 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 24 26 71 79 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ